ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาดูแลความปลอดภัยรอบบ้านพักนายกรัฐมนตรีค่ะขณะที่นายกรัฐมนตรีก็เดินทางเข้าสตช.เพื่อประเมินสถานการณ์การชุมนุมปิดกรุงเทพมหานครร่วมกับฝ่ายความมั่นคงค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อร่วมประชุมกับฝ่ายความมั่นคงและสอรส.เพื่อร่วมประเมินสถานการณ์ชุมนุมปิดกรุงเทพมหานครของม็อบประชาธิปัตย์วันพรุ่งนี้และอาจมีการหยิบยกข้อเสนอของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ที่ให้รัฐบาลเลื่อนการเลือกตั้งออกไปขึ้นมาหารือขณะที่รัฐบาลและสอรส.ประกอบด้วยนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและนายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้มีการชี้แจงกับสื่อต่างประเทศถึงขั้นตอนและมาตรการการดูแลการชุมนุมวันพรุ่งนี้โดยย้ำจะปฏิบัติตามหลักสากลไม่ใช้ความรุนแรงเน้นหลักสันติวิธีและพร้อมพูดคุยนอกจากนี้ยังได้ชี้แจงถึงแผนการรองรับการอำนวยความสะดวกด้านคมนาคมทั้งเรื่องเส้นทางการจราจรและเส้นทางเลี่ยงพื้นที่จอดรถจุดบริการรถรับส่งรวมถึงศูนย์อำนวยการเพื่อประชาสัมพันธ์และขอความช่วยเหลือโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ขณะที่ทางด้านของนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางมาตรวจเยี่ยมพร้อมมอบอาหารและผลไม้ให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ที่ประจำการดูแลความปลอดภัยบริเวณรอบบ้านพักนายกรัฐมนตรีโดยนายจารุพงษ์ได้กำชับกับเจ้าหน้าที่นะคะว่ารัฐบาลไม่มีนโยบายที่จะใช้ความรุนแรงเพราะจะทำให้เกิดความเสียหายเน้นใช้ความอดทนอดกลั้นพูดคุยด้วยเหตุและผลซึ่งรัฐบาลพร้อมที่จะรับฟังทุกฝ่ายจึงอยากให้ประชาชนเข้าใจนโยบายของรัฐบาลและขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดทนขอให้ทุกคนมีสติและคิดเสมอว่าคนที่มาแสดงออกล้วนเป็นคนไทยด้วยกันรัฐบาลจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดยืนยันว่านายกรัฐมนตรีจะไม่หนีไปไหนโดยจะอยู่ติดตามสถานการณ์ที่กรุงเทพมหานครอย่างใกล้ชิด สำหรับมาตรการรักษาความปลอดภัยบริเวณบ้านพักนายกรัฐมนตรียังคงเป็นไปตามปกติยังไม่มีการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดทั้งการตั้งจุดตรวจตั้งแต่ปากซอยจนถึงหน้าบ้านพักแต่คาดนะคะว่าในเย็นวันนี้จะมีการเพิ่มกำลังและมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้นมากขึ้นเพราะมีผู้ชุมนุมประกาศว่าจะเดินทางมายังบ้านพักของนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ